เฮ้ย
อะไรวะ
มึงมาลองมาเรียนตรงนี้
ทำไมวะ
มึงเห็นกระจกไหม มันมีประวัติความเป็นมาเลยเว้ย
อ่า กระจกเนี่ยนะ
เออมันมี
อืม
ลุงคนนึงอ่ะ
อ่า
เดินออกมาทางประตูเนี่ยประตูที่มันปิดอยู่เนี่ยแล้วเขาก็ล็อกตัวเองเว้ยเขาโรคจิตเว้ยเขาเป็นบ้า
อ๋อ
แล้วเขาก็เดินมาตรงกระจกใช่ไหม
เออทำไมวะ
เขามองตัวเอง
เฮ้ย
ทำไมกูหล่อจังวะ
เอ้า
อยู่ดีเงากระจกแม่งอ่ะพูดได้บอกไอ้แก่
เอ้ย
แม่งต่อยกระจกร้าวเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยแล้วเป็นไงต่อวะ
แล้วมันเอาค้อนสับแม่งก็เอาหัวมุดเข้าไปในรูเนี่ยลองดู มันเอาหัวมุดเข้าไปเนี่ยแล้วก็หนีอยู่แม่งอ่ะ เออไปแล้วมาดูนี้มันมี Easter egg เว้ย
มันมีอีกเหรอ
เออมี
อะไรวะ
ตรงนี้
ทำไมวะ
มึงเห็นรูปภาพเนี่ย มึงมองไปมองมาไม่รู้เรื่องว่าเหมือนอะไรวะ
เออ
เหมือนอะไรถุงยางทอด
มันเหมือน
คุณลองหันหัวดูครับหันหัวแบบหันกระจกดูอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่หัน กลับหัวดูอะ มันจะเห็นเป็นรูปอะไร
ซาตาน ซาตาน
ไม่ใช่คนกำลังอันนั้นกัน
โอ้ย นี่สมองมึงมันมีอีกป่าวะบ้านหลังเนี้ย กูเริ่มมีขนลุกแล้วว่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
เปียโนเหรอ
เออ มึงเห็นไหม
มันมีเก้าอี้ล้มอ่ะ
มึงเห็นคนลุกไหม เออเก้าอี้ล้มเพราะว่าโดนฉุดไงตอนนั้นอ่ะ โดนตาแก่คนนั้นฉุดอ่ะมีหลานสาววัย1 ขวบอ่ะโดนฉุด
<laughs>
เขากำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่อ่ะโดนฉุดไป
เออ
อยู่ในรูนั้นอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยทำไมมันหลอนอย่างวะที่เนี้ย
ตาย เออ
แล้วเก้าอี้เนี่ยมันอยู่กลางบ้านได้ไงเนี่ยเก้าอี้ตัวเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
เออ
เขาโดนฉุดแล้วก็เด็กคนเนี้ย มันมานอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันก็นอนอ่ะ อยู่ดีมันเห็นตรงเนี้ยโซฟาตรงเนี้ย มันเลยนั่งปล่อยเด็กตรงนี้เว้ย นี่แหละ อะไรของกูพอ
เอาละฮะวันนี้ก็จะมีคนทักมานะครับทุยโอ้ยกำลังจะแนะนำตัวเลยเอาละฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Identity V นะครับผม ว้าวเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโดนแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ศัตรูมึนงงศัตรูมึนงง
<laughs> เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มานี่คน
ศัตรู
มาหาโกมาหาโก
อยู่ไหนผมไม่มี perk ครับ
ข้างหลัง
ที่ไหนวะอ๋อ
เออไอ้แก่
เนี่ยตัวเกียน
เฮ้ย เรามาหาผีดีกว่าปะ
เออที่ไหนวะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ให้หน่อย ต้องจับให้หนักๆอ่ะ เออ
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ต้อง เอาบาสเกต
อยากเจอผีวันนี้อยากมาท้าทายผีว่ะปกติหนีผีเยอะไง
เอาบาสเกตบอลทุบหน้าแม่ง
คือเอาจริงๆไหมเราจะมาชนผีหรือว่าเราจะมาเป็นภาระให้เพื่อนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนโดนตีน
ปา ลุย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  เอาแม่งยับ
เอาโอ้ยโอ้ยชนไม่ได้ว่ะ เอาไหมเอาไหม
จุกเสียดท้องกระทันหัน
เอาไปครับผมจังหวะนี้โอ้ย
โอ้โหบวกกำแพงเต็มๆเห็นเลย
เฮ้ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยววะอ๋อยังไง
มึงโดนเอ้ยโอ้ยมันหลบ
บวก กูไม่ไหวแล้วชนไม่เลยเวทเอ้ยโดนอะไรวะ ชนแล้วไม่สตันนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยลูกบอลกูหมดแล้วลูกบอลกูหมด
เออกูแจกแห่งปีกูเจอแล้ว
เรียบร้อยนอนก็เป็นกองขี้
สองตัวเลย เฮ้ย เฮ้ยผมเนียนว่ะผมเนียนว่ะ
โจ๊กคิง number one โจ๊กคิง
เฮ้ยมันปล่อย ผมลงว่ะ
number one
มันปล่อยผมลงว่ะเฮ้ยมันปล่อยผมลงมันปล่อยผมลง
มาดิครับมาดิครับมาดิครับอาจจะปะจะปะจะจ้ามองหน้ามองตาอ่ะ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 ปั๊บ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  อ้าวงงเลยผีงง
ผีเอ๋อ
มาดิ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  เอ้ยเอ้ยเอาว่ะมันเอาว่ะ
ผมจะลุกแล้ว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 
มาดิ มาดิ เฮ้ยเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนเฮ้ยเอามันปล่อยร่างโคลนมา วู้ฮู้
ไอ้ยี
โอ้ย่
เรียบร้อย
โดนหนึ่งแผลว่ะ หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่
แพ้ ยับเยินว่ะตอนนี้
โหเครื่องปั่นไฟเหลือโคตรน้อยตอนเนี้ย5 เครื่อง
<laughs>
เอาเดี๋ยวไปปั่นไฟก่อน
เจมอยู่ดิ
ไม่ไหวอะ ลูกบอลหมดแล้วด้วย
ทน โอ้โหมือตีแม่งดีสตันเนี่ย
กูสอเข้าหน้าผีได้ไหมเนี่ยมีปุ่มเนี่ย
เฮ้ยกูฮิวเหลือนิดเดียวเอง มาดิ
ทนไว้ก่อนทนไว้ก่อน
เฮ้ยเร็ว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 ยอมโดนตีที่หนึ่งแล้วฮิวเลย
เฮ้ย เห็นกูป่าวะเฮ้ยมันเห็นกูป่าวะ
ไม่เห็นหรอกมันเอ๋อมันเอ๋อ ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยโป๊ะ
เฮ้ย มันติดแล้ว
เฮ้ย เอา
เฮ้ยมันพังกำแพงว่ะ
ช่วยเพื่อนได้คนหนึ่งละอดทนไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
<laughs> กูหนีอยู่ มาแล้ว
นี่ไอ้แก่ ชายไล่แก่ชายไล่แก่ช่วยกูละ มาละมาละ เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ย กูเหมือนจะโดนว่ะ
ระวังระวังมีที่มากลับมา
เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย หนีไปทางอื่น ไป กูรอดกูรอด
โคตร
เพื่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่ตรงหุ่นไล่กา
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
หุ่นอะไรวะ
อยู่ไหนอะ
โคตรอ่อนนะครับ
มึงอยู่ตรงหุ่นไล่กากูจะรู้เหรอ
ผี
อ๋อกูดูแผนที่ได้นี่ว่ะ
ผีอ่อนไหมครับผี
อ่อนเกิน
ดูจากโชว์เนี้ย ผมนั่งเก้าอี้ได้ผมนั่งไปแล้ว
โอ้ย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 เดินผ่านกูไป ดีนะติดว่ากูเรียนวัดเซาหลินมา โอ้ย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 เย่เฮ่
ผมนั่ง คือจะบอกว่า ผมนั่งเก้าอี้แบบ ยอมนั่งเก้าอี้ได้ผมนั่งไปแล้วมันมีระบบนั่งเก้าอี้อ่ะ
เอาจริงๆ
หย่อนเกิน
เครื่องปั่นไฟไม่เดินเลย เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่มานี่
เฮ้
ไอ้แก่
ย healing healing
หิวกูก่อนหิวกู ก่อนหิวกูก่อนหิวกูก่อน
healing healing ไม่ผมก่อนผมก่อนผมก่อน
โอ้โหสารเลว
โอ้โห
มัว
มันเป็น
มึงแบบ มัวแต่หิวหิวกูหิวกูหิวกูป้าป้าล่วงสอง
แผน มันเป็นแผน มันเป็นแผนมันเป็นแผน
นี่ไงผมไม่ทำให้คุณบาดเจ็บแน่ หิวกูหิวกู
โอเคเปิดกล่อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ของผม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 
หิวกูก่อนหิวกูก่อนไอ้
ของผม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 เฮ้ยได้สเปรย์ว่ะ
น้ำหอม เฮ้ย
เฮ้ยไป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 
มานี่หิวกูก่อน
อยู่ไหน อ่าฮะ เฮ้ยสเปรย์มาไม่หิวอ่ะเอาสเปรย์มาเอาสเปรย์มา เอาสเปรย์ไปคืน
เฮ้ย เอากูกดใช้
เอาสเปรย์ เอา โอ้คุณอะขี้งกอะ
โหแล้ว เพื่อนไม่ปั่นไฟกันเลยอะ
มันเป็นแผนมันเป็นแผน
สรุปว่าเราจะมากำลังแพ้เราทุยเราจะมารังแกผีมาให้ผีรังแกวะเนี่ย เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งนะ
เฮ้ยได้แผนที่ป่ะ
นู่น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 ตรงนู้นมีเครื่องปั่นไฟ
อย่าไปบ้านอย่าไปบ้าน เออมันไฟให้หนี
กูขอรอดเถอะจริง
เราต้องเอารอดให้ได้ก่อน
โอเคฮะตรงนี้เป็นที่ดี
โอ้วิ่งบวกมาอย่างไว
โอเค เฮ้ยเพื่อนเราหายเจ็บหมดแล้วนะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องดี
ผีกระจอกมาก
ป้าบ ได้อยู่ เสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วว่ะ
ได้อยู่ ผีกากมีไม้ปะวะไปด่าผี
<laughs>
ยังไงต่อดีครับเราจะไปยังไงต่อดี
ผี แม่ใช้ไปกรอกน้ำ ไปกรอกน้ำ
เราเสร็จนี้แล้วเราจะไปเรียนผีต่อหรือว่าจะหนีเลย เอายังไงดี
อยากเกรียนผีอยู่ แต่ขอช่วยเพื่อนเครื่องหนึ่งก่อน
ว่าเกรียนผีก่อนไหม
เออเฮ้ยทนายมา
กูอยากให้หวายแหวนว่ะ
โอเค
กูอยากหวายแหวนกับผีว่ะ เนี่ยวะ
กูอยากแบบบล็อกหน้าผีอ่ะ
กูอยาก
กูเจอละกูเจอผีละตามมา
จบจมูก กูวิ่งละ
เฮ้ยอย่าลูกบอลหมดนะ
หมดเรียบร้อยปล่อยผีเลยมึงมา เฮ้ยจุกจุกทีมจุกทีมช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ถอยไปถอยไปถอยไปนี่ ของจริงมันอยู่นี่
จุกจุกจุก โจ๊กดิครับเออ
ตีกูนี่ตีกูเพื่อน เออตีเข้ามา
มาดิครับผีมาดิครับมาดิครับดูผมดูไว้ดูไว้ดูไว้
มาดิ มาดิมาดิ
ให้คุณดูไว้ให้คุณดูไว้นี่สเต็ป
มาดิมาดิมาดิ อ่ะอ่ะอ่ะยืนงงยืนงงทำเป็นคอเบี้ยว
กูจะไปทางไหนนี่
นี่ไงเรียบร้อยหัวแตกไป1-2 <laughs> มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> ยังไงยังไงยังไงผี
ผีเอ๋ยครับ
ตอนนี้ผีเออแดกเลย
ยืนดมกาวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็มาดิครับ
โอ้ย
โอ้
เอา
นั่งขึ้นนั่งโอ้
มันมีคนนึงอ่ะ
เฮ้ยไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟเหลืออันเดียว
โจ๊ก 79 ครับผม โจ๊กอุ้ยโดนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกได้ลุกได้ลุกได้
เอา โอเคโชคดีโชคดี
ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหแม่งเฝ้าเลยอ่ะ โอ้โห
เพื่อนหิวดิเพื่อน หิวดิ
เอาไงดีวะ
เดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย ตั้งใจถอดรหัส
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน อยู่นี่ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยมันใช้หูอีกาหูอีการะวัง
นี่ไงมึงกูไปละจ้า <laughs> ไปแล้วครับจังหวะนี้
เฮ้ย มีกล่องปะ
ไม่รู้
ยังไงต่อดีครับยังไงต่อดี
เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่
เดี๋ยวผมหาของแป๊บ เออกูเจอตุ๊กตาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนว่ะ
โอ้ โซพาว
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
โซพาวโซพาว
<laughs>
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง ขอดูผม ฮิวเหลืออะไรฮิวไม่เหลือแบบหลอดจะติ๊กติ๊กดิ
ใช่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  ตอนนี้คือผีแบบ สายเฝ้าแบบเฝ้าแบบ
มาแล้วครับ ผม stealth มาแล้วจังหวะนี้ stealth มาแล้ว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 
โอ้ย โดนตีทีนึงไม่เป็นไรหรอก
stealth มาแล้ว stealth มาแล้ว
รับตีนได้ทีนึงรับตีนได้ทีนึงมา
เดี๋ยว
ไม้ผีตีไปทีนึงแล้วก็ฮิวเลย
เฮ้ยลองแบบเนียนๆลองวิ่งแบบเออไว้ให้มัน เฮ้ยมันว้าวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาช่วยเลยมาช่วยเลย ไปดิครับ
อ้าวสวยดีครับไอ้
อุ้ย
ว้าไปไหน
กูไปผิดทาง
มาทางนี้มาทางนี้
ไปแล้ว
เดี๋ยวข้าลองผีมา
เฮ้ยมันเห็นกูอะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปแยก เฮ้ยอย่าวิ่งลายเดียวกันเฮ้ยแม่งมีสองตัว อะไรจ้า
ชิบหายเฮ้ยกูวิ่งเร็วกูวิ่งเร็ว
เออ ไม่มีสองตัว
แต่ว่า มันน่าจะอยู่ข้างหลังกูเนี่ยแหละ
เฮ้ยมีสองตัวมีสองตัวแล้วมั้ง
ตอนนี้หายเจ็บแล้ว
แม่งรู้เหลี่ยมอ่ะแบบ
เหลี่ยม
เดิน CDI เลย
แม่งเดินแบบฉลาดเกินฉลาดกว่ามนุษย์บางคนอีกอะบางทีอะ
ไม่รู้ว่าเล่นโปรสัส
<laughs> แฮกแมปเล่นสองจอเงี้ยนะ
<laughs>
กูเปิดประตูละ เฮ้ยเพื่อนมานี่ก่อนเพื่อนมานี่ก่อน
ทางไหนวะ กล่องช่วยเหลือนี่ทำแล้วไงวะ
ไอทางที่เราไอเนี่ย ก็เปิดดูเผื่อได้ของดีไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นบอกอะไรเก้าอี้เก้าอี้ไง
เฮ้ยทางออกอยู่นี่มันอยู่นี่มานี่มานี่
นี่ไหนวะไอ้ติ๊กดิติ๊กดิอะไรอะติ๊กอะ
โอเคติงละ
เจอละ
มา
พังเก้าอี้ พังแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไร เฮ้ยแม่สาวน้อย เบาๆนะ เฮ้ยมาแล้ว มาดิครับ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 
เฮ้ยทางไหนวะติ๊กใหม่ดิ
เฮ้ยโอ้ยกูออกไปแล้ว
เชี่ย
เดี๋ยวกูไปดูมึงเล่น
ตาม Hello motherfucker
โอ้แม่งเฝ้าหน้าประตูเลยอะ
Hello Hello motherfucker
อย่า
เฮ้ยมึงเห็นไหม เพื่อน
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น จะเสี่ยงไหมจะเสี่ยงไหม
มึงเห็นข้างหน้าไหมเนี่ย
โอ้โหย
เฮ้ยกูเสี่ยงเอง เฮ้ยเพื่อนข้างหลังอะเพื่อนมีตัวอะไรอยู่อะดูดิหันไปดิ หันดิ
เฮ้ยแม่งเหลี่ยม
หันดิเออนั่นแหละหันไปหันไปเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แม่งเหลี่ยมปัดเลยอะดูดิ
เออคอหัก
เฮ้ยหัวมึงอะอย่าขยับเยอะ
ดูแม่งคอหัก
เอาแล้วเอาแล้วไปเลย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 
อ้าวไอ้ไปแล้วไง
มันยังวับไม่ได้มันยังวับไม่ได้ตอนเนี้ย
อะไรคอหัก
ไออาร์ตมึงรู้ไหมหุ่นไอเนี้ยมันสามารถกลับมาที่เดิมได้
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เออ
<laughs>